ฟิลิปปินส์ คว้ามง Miss International Queen 2022 สวยสมมงสะกดสายตา ซึ่งผ่านไปด้วยดีนะครับคุณผู้ชมสำหรับเวทีการประกวดนางงามสาวประเภท 2 ของโลกนั่นเองหรือ Miss International Queen 2022 ที่ทั่วโลกได้จับตามองนั่นเองนะครับผม ซึ่งเมื่อในค่ำคืนที่ผ่านมาผลปรากฏว่า Miss ฟิเชียแอนส์ลาวินาอายุ 27 ปีจากประเทศฟิลิปปินส์ก็ได้เป็นผู้คว้ามงกุฎไปครองอย่างสมศักดิ์ศรี อีกทั้งเธอยังโชว์ศักยภาพได้เหมาะสมกับการแสดงถึง Power of Pride ตอบคำถามด้วยความมั่นใจเอาชนะใจกรรมการและกองเชียร์ไปแบบเต็มๆเลยนะครับผม ส่วนรองอันดับหนึ่งตกเป็นของมิสจัสมายเจมิเนสจากประเทศโคลอมเบียนั่นเอง และรองอันดับ 2 คือมิสเอตาชาแนลจากประเทศฝรั่งเศสนั่นเองนะครับผม ซึ่ง Miss International Queen เป็นแพลตฟอร์มที่สาวข้ามเพศจากทั่วมุมโลก ต่างหมายปองเปิดโอกาสให้ทุกคนได้แสดงความเป็นตัวตนได้อย่างอิสระ และสวยงามในแบบฉบับที่เป็นที่ยอมรับ ซึ่งในปีนี้ได้จัดงานภายในธีม Pride Together เพื่อให้ทุกคนได้ร่วมกันแสดงความภาคภูมิใจในตัวตนและในความเป็นมนุษย์ที่มีความเท่าเทียมกันนั่นเองนะครับคุณผู้ชม ส่วนรางวัลนางงามมิตรภาพตกเป็นของนางงามจากประเทศลาวนั่นเองนะครับคุณผู้ชม ส่วนคะแนนเสียงโหวตจากมหาชนหรือ Miss Popular Vote นั่นเองก็ได้แก่ประเทศอินเดียนั่นเอง และรางวัลขวัญใจช่างภาพก็ได้ตกเป็นของสาวงามจากประเทศกัมพูชา และชุดแต่งกายประจำชาติยอดเยี่ยมได้แก่มิสประเทศญี่ปุ่นนั่นเองนะครับคุณผู้ชม ส่วนรางวัลการแสดงความสามารถพิเศษ ก็ได้มิสประเทศเวียดนามไปครองนั่นเองนะครับผม ส่วนประเทศไทยก็คือได้รางวัลชุดราตรียอดเยี่ยมนั่นก็คือขวัญร็อกดานั่นเองนะครับ ซึ่งทางเราก็ขอแสดงความยินดีกับ Miss International Queen 2022 คนใหม่ด้วยนะครับผม